คนที่เกิดวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่วงล้อแห่งโชคและไพ่พระรามแผงสอนหรือหนึ่งดาบมีการเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับการงานต้นเดือนถึงกลางเดือนมีการขยับขยายมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใครที่รอคอยงานมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีมีผู้ใหญ่ส่งเสริมแต่นั่นหมายถึงมีแรงกดดันในงานสุดๆเลย <laughs> ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องทุ่มเทความสามารถเต็มที่ด้วยนะครับระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุกับของหายในช่วงกลางเดือนส่วนกลางเดือนถึงปลายเดือนมีลาภลอยฟุกๆและมีโชคดีเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับการลงทุนอย่าเพิ่งทุ่มเทมากนักนะครับถ้ามีโอกาสสวมใส่เสื้อผ้าสีแดงสีส้มสีอิฐสีทองนำโชคที่ดีมาให้เลขที่ดีก็คือเลขหนึ่งเลขสองและเลขเจ็ดเป็นเลขมงคลทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเฉียงเหนือนำโชคที่ดีมาให้สวดพระคาถาติหังจะโตโรทินังทั้งหมดแปดจบเพื่อบูชาเทวดาประจำวันของตนเองนะครับคือวันอังคารเชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑาชินบัญชรครับ